สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยจะพาเพื่อนๆมาตะลุยโจทย์ปัญหาการบวก ลบ คูณ หารระคน หรือโจทย์ปัญหาระคนกันอีกครั้งแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีโจทย์ปัญหาสนุกสนุกอะไร รอให้เราหาคำตอบกันอยู่บ้าง
วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถาม เพื่อตัดสินใจเลือกวิธีหาคำตอบนะคะ นี่คือหลักในการแก้โจทย์ปัญหาทุกชนิดค่ะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามคือ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาพิจารณาเพื่อหาคำตอบนะคะ เรามาดูโจทย์ปัญหาบวกลบระคนข้อแรกกันดีกว่าค่ะ
ครูแบ่งกระดาษ สี่สิบสอง แผ่น ให้นักเรียน หก คน คนละเท่าๆกัน ถ้าเดิมนักเรียนมีกระดาษอยู่แล้ว คนละสองแผ่น รวมแล้ว นักเรียนจะมีกระดาษคนละกี่แผ่น นักเรียนช่วยคุณครูหาคำตอบกันหน่อยนะคะ
ในโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนกระดาษที่ครูมี สี่สิบสอง แผ่น แล้วแบ่งกระดาษให้นักเรียน หก คนคนละเท่าๆกัน รวมถึงจำนวนกระดาษที่นักเรียนมีอยู่คนละสองแผ่น ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ นักเรียนจะมีกระดาษคนละกี่แผ่น ในโจทย์ข้อนี้ก่อนอื่นเราต้องหาจำนวนกระดาษที่นักเรียนแต่ละคนจะได้รับ โดยนำจำนวนกระดาษที่ครูมี หารด้วยจำนวนนักเรียนที่จะแจก เมื่อได้จำนวนกระดาษที่นักเรียนแต่ละคนจะได้รับ ก็นำมาบวกกับจำนวนกระดาษที่นักเรียนมีอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ วงเล็บเปิด สี่สิบสอง หารด้วย หก วงเล็บปิด บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนกระดาษที่ครูมี สี่สิบสอง แผ่น แล้วจำนวนนักเรียนที่ครูจะแบ่งกระดาษให้คือ หก คน ทำให้เราสามารถหาจำนวนกระดาษที่นักเรียนแต่ละคนจะได้ โดยนำจำนวนกระดาษที่ครูมีหารด้วยจำนวนนักเรียนที่ครูจะแบ่งให้ จะได้ สี่สิบสอง หารด้วย หก เราจะใช้สูตรคูณแม่ หก ในการหาคำตอบ โดยหาว่า หก คูณจำนวนใดแล้วได้ สี่สิบสอง หก คูณ หนึ่ง เท่ากับ หก หก คูณ สอง เท่ากับ สิบสอง หก คูณ สาม เท่ากับ สิบแปด หก คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ หก คูณ หก เท่ากับ สามสิบหก หก คูณ เจ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง หก คูณ แปด เท่ากับ สี่สิบแปด จากสูตรคูณเราจะพบว่า หก คูณ เจ็ด เท่ากับ สี่สิบสอง ดังนั้นนักเรียนจะได้กระดาษคนละ เจ็ด แผ่น และเมื่อเราหาว่านักเรียนมีกระดาษคนละกี่แผ่น โจทย์ก็บอกจำนวนกระดาษที่นักเรียนมีอยู่ก่อนมาให้เราแล้ว คือ สอง แผ่น ดังนั้น จากจำนวนกระดาษที่นักเรียนจะได้รับแจกคนละเจ็ดแผ่น จึงต้องนำมาบวกด้วยจำนวนกระดาษที่มีอยู่เดิมคือ สอง แผ่น ได้เป็น เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสอง เท่ากับ เก้า ดังนั้นคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้คือ นักเรียนจะมีกระดาษคนละ เก้า แผ่น
เดิมแม่ค้ามีชมพู่อยู่ สิบห้า กิโลกรัม ซื้อเพิ่มมาจากสวนอีก สามสิบเจ็ด กิโลกรัม ขายชมพู่กิโลกรัมละ ยี่สิบเก้า บาท เมื่อขายหมด แม่ค้าจะมีเงินกี่บาท เด็กๆช่วยแม่ค้าคิดคำตอบทีนะจ๊ะ
ในโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือจำนวนชมพู่ที่แม่ค้ามี สิบห้า กิโลกรัม และจำนวนชมพู่ที่ซื้อมาเพิ่ม สามสิบเจ็ด กิโลกรัม รวมถึงราคาขายกิโลกรัมละ ยี่สิบเก้า บาท ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ เมื่อขายหมด แม่ค้าได้เงินกี่บาทครับ ในโจทย์ข้อนี้ก่อนอื่นเราต้องหาจำนวนชมพู่ทั้งหมด โดยนำจำนวนชมพู่ที่แม่ค้ามีอยู่เดิม บวกจำนวนชมพู่ที่ซื้อมาเพิ่ม เมื่อได้จำนวนชมพู่ทั้งหมด ก็นำมาคูณกับราคาขายต่อกิโลกรัม ซึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์คือ ในวงเล็บ สิบห้า บวก สามสิบเจ็ด คูณด้วย ยี่สิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่
จากสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนชมพู่ที่แม่ค้ามีอยู่เดิม สิบห้า กิโลกรัม และจำนวนชมพู่ที่ซื้อมาเพิ่ม สามสิบเจ็ด กิโลกรัม ทำให้เราสามารถหาจำนวนชมพู่ทั้งหมดได้ โดยนำจำนวนที่แม่ค้ามีอยู่เดิม บวกด้วยจำนวนชมพู่ที่ซื้อเพิ่ม จะได้ สิบห้า บวก สามสิบเจ็ด ห้า บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสอง หรือ หนึ่งสิบ กับ สอง หน่วย ใส่ สอง ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ หนึ่งสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ สี่สิบ รวมกับที่ทดมา หนึ่งสิบ เป็น ห้าสิบ ใส่ ห้า ในหลักสิบ ดังนั้น แม่ค้ามีชมพู่ทั้งหมด ห้าสิบสอง กิโลกรัม และเมื่อเราจะหาว่าเมื่อขายหมด แม่ค้าจะได้เงินเท่าไหร่ โจทย์ก็บอกราคาขายต่อกิโลกรัมมาให้เราแล้ว คือ ยี่สิบเก้า บาท ดังนั้น จากจำนวนชมพู่ทั้งหมด ห้าสิบสอง กิโลกรัม จึงต้องนำมาคูณด้วยราคาต่อกิโลกรัม ยี่สิบเก้า บาท ได้เป็น ห้าสิบสอง คูณ ยี่สิบเก้า ขั้นแรก เราจะใช้ตัวเลขในหลักหน่วยเป็นตัวคูณนะครับ เก้า หน่วยคูณ สอง หน่วย ได้ สิบแปด หน่วย หรือ หนึ่งสิบ กับ แปด หน่วย ใส่ แปด ในหลักหน่วย ทด หนึ่ง ในหลักสิบ เก้า หน่วย คูณ ห้าสิบ ได้ สี่สิบห้า สิบ รวมกับที่ทดอีก หนึ่งสิบ เป็น สี่สิบหก สิบ หรือ สี่ร้อย กับ หกสิบ ใส่หกในหลักสิบใส่สี่ในหลักร้อยดังนั้นเก้าคูณห้าสิบสองได้สี่ร้อยหกสิบแปด ขั้นต่อมาใช้ตัวเลขในหลักสิบเป็นตัวคูณ สองสิบคูณสองหน่วยได้สี่สิบ ใส่สี่ในหลักสิบ สองสิบคูณห้าสิบได้สิบร้อยหรือหนึ่งพัน ใส่ศูนย์ในหลักร้อยใส่หนึ่งในหลักพันดังนั้นยี่สิบคูณห้าสิบสองได้หนึ่งพันสี่สิบ เมื่อนำผลคูณที่ได้ขั้นที่หนึ่งและสองมารวมกันจะได้สี่ร้อยหกสิบแปดบวกหนึ่งพันสี่สิบ แปดหน่วยบวกศูนย์หน่วยได้แปดหน่วยใส่แปดในหลักหน่วย หกสิบบวกสี่สิบ ได้สิบสิบหรือหนึ่งร้อยใส่ศูนย์ในหลักสิบทดหนึ่งในหลักร้อยสี่ร้อยบวกศูนย์ร้อยได้สี่ร้อยรวมกับที่ทดอีกหนึ่งร้อยได้ห้าร้อยใส่ห้าในหลักร้อยศูนย์พันหรือศูนย์ในหลักพันบวกหนึ่งพันได้หนึ่งพันใส่หนึ่งในหลักพัน ดังนั้นสี่ร้อยหกสิบแปดบวกหนึ่งพันสี่สิบเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยแปด ดังนั้น เมื่อขายชมพู่หมดแม่ค้าจะมีเงิน หนึ่งพันห้าร้อยแปด บาท
เมื่อเพื่อนๆเข้าใจการแก้โจทย์ปัญหาแล้ว ลองทดสอบความเข้าใจด้วยแบบฝึกหัดต่อไปนี้กันนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ โจทย์ปัญหาระคนสนุกใช่ไหมล่ะคะ ในครั้งต่อไปเราจะกลับมาสนุกสนานกับการแก้โจทย์ปัญหาระคนกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ